สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ซื้อของ The Highlands ค่ะ ซื้อจะไปเลยซื้อของกันนะคะ <coughs> มีตังค์อยู่ประมาณ 20 บาท ไปซื้อเลย ไปเลย นู่นตรงนู้นเอง บ้านหลังที่ 18 บล็อก 54 นี่หลังที่ 51 หลังที่ 52 อุ้ยหลังที่ 52 เปิดไฟอยู่ หลังที่ 53 โอ้มีคนพัสดุสีขาวด้วย 54 อยู่นู่น ไป เนี่ยหลังให้เดี๋ยวที่ 54อ่ะไฟแสงมากแสงสว่างมากอ่ะ เฮ้ย <coughs> มีดาวด้วยนะน่ะนั่นนั่นนั่นดาว มีดาวด้วย นี่ไงนี่ไง นี่ไง วิมีพัดลมด้วยนะ จะซื้อเลยไหมน่ะ ขอของร้านก่อน คุยบ้านก็สวยอ่ะ มีเด็กไปเล่นด้วย ไป
มีใครอยู่ไหมคะ
แม่กดกิ่งอะไรดิ กดกิ่ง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 อ้าว <coughs> นู่นน่ะ มันบอกว่าเสีย
อ้าว
มันบอกว่า คนนี้ไม่ใช่แม่ฉันนั่นเนี่ย มันไม่ใช่แม่ฉันนั่นเนี่ย มันเป็นคนตามมา ตามฉันมานะ
มีคนอยู่
แม่มีคนอยู่เลย สุดท้ายแล้วราคาก็อดซื้อไปเลยนั่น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 เพื่อนทำเพื่อนเต็มไปหมดเลยแล้วมีโต้ด้วย เต็มไปหมด เพื่อนเต็มไปหมดเลย ว้า ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน บ้านฉันน่ะอยู่หลังที่ 48 อุ๊ย ไฟเปิด ไป คืออาจจะนานหน่อยนะ โอ้ย ไอหมอ อุ้ย สุดท้ายก็อดซื้อเลยค่ะทุกคน เพราะว่าไม่มีเงิน เพราะว่ามี มันจะเอาเงินซื้อนั่นแหละ โอ้ อดซื้อเลยไปห้องนอนฉันดีกว่า ว้าว ห้องนอนฉันสวยโอ้ยสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็อดซื้อแฝงเลยค่ะ <coughs> แฝงเขาบอกว่าแฝงอะลูกราคาละ20 บาทแต่เนี่ยฉันงบไม่20 บาท เนี่ยอดเลย สุดท้ายก็อดซื้อเลย เพราะว่าซื้อมากินนั่นแหละโอ้โห ทำไงเนี่ย ซื้อไม่ได้อยู่หลังที่54ด้วย54มีแบบ มีของขายเยอะมากอะ หน่วยร้านกัญชานั่นแหละ <laughs> มันอยู่ในร้านกัญชานั่นแหละ โอ้แต่โชคดีที่เปิดพัดลมไม่อยู่นั่นๆเปิดพัดลมไม่อยู่ แต่แอร์ไม่ได้เปิดนะ ไม่อยากเปิดแอร์เปลืองไฟหนุนแอร์ห้องนั่งเล่นก็เปิดอยู่น่ะไปห้องนั่งเล่นดีกว่าเย็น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  ห้องโถ อะไรอ่ะ โอ้โทรศัพท์โต้ก็ขึ้นอันนี้อีกสุดสีดำเนี่ย โต้ไปเล่นโทรศัพท์ไงให้ฟังเนี่ย โอ้แบตก็ยังจะชาร์จแบตเต็มแล้ว เข้ามาทำไมลูก เนี่ยเต็มแล้วนี่จะชาร์จแบตอีก นี่ไงเคสของไอ้โต้เนี่ยเท่มาก ดูสิ เท่มาก ว้าว เคสโคตรเท่อะ แต่เคสของฉันก็เท่เช่นกันนะ <laughs> วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน โต้โหลดเกมอะไรมาเนี่ย โอ้เต็มเลย เกมโหลดเต็มเลย มีคลิปด้วย แล้วก็มีแอป Temu ด้วยอ่ะ ไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหนื่อย เก็บในกระเป๋าฉัน กระเป๋าฉัน เก็บไปเลยอดซื้อ <coughs> มาดูแมวดีกว่า มอมอยู่ไหน มานี่มา โอ้ย โอ้ยอย่าดิ้นลูก โอ้ย ไม่ต้องร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง นี่นี่นี่อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น ยังไง เคยมอมเนี่ย ราคาก็อันนี้ไม่ใช่นะ ฉันพาเป็ดปูไปคลอดลูกมา ราคาเนี่ยประมาณแบบ 48,900 บาท ก็คลอดลูกมาได้4ตัว เอ้ย เออ4ตัว <coughs> เออ2ตัวดีกว่า4ตัวถูกแล้ว4ตัว มีไอ้มืนมีมอมมีนินจาก็มีไอ้ ทไว้ แต่นินจากับทไว้น่ะเขาโดนจับไปแล้ว แล้วเปียกปูนคลอดลูกอีกรอบนึงกลายเป็นว่าเปียกปูนคลอดลูกไปทั้งหมด8ตัว จริงๆอ่ะคลอดลูกได้12ตัวได้แหละแต่ว่าอีก4ตัวตายหมดเลย จริงๆมาฉันนั่นมันมีทั้งหมด21ตัว แต่ว่าตายหมดเลย จนเหลือ5ตัว แต่ว่าอีกสี่ตัวเนี่ยเขาจับไปแล้ว <coughs> ก็เอาไปแล้ว แล้วอย่างน้อยฉันก็ได้ตังค์มา 100,000 บาท <laughs> ตอนนี้ฉันมีทั้งหมด 35 ล้านล้านแล้วนะ ยังจะให้ฉันเยอะอีก เนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญที่ฉันต้องซื้อบ้านซื้อโทรศัพท์เนี่ย อันนี้ฉันใช้ Samsung Galaxy A12 อยู่ โชคดีที่ฉันซื้อ โชคดีอะที่ Samsung Galaxy A12 ยังมีอยู่ โอ้ เพราะว่าฉันมีโทรศัพท์สองเครื่องไง มี vivo V20 Pro ตอนแรกมีหัวเว่ยด้วย แต่หัวเว่ยมันหายไปแล้ว แป๊บนึงนะ มีคน ตอนนี้ก็มาในห้องนั่งเล่นแล้วค่ะทุกคน เพราะห้องนั่งเล่นมันเย็นมาก แอร์เปิดอยู่ พัดลมก็ปิดเพราะว่ามันหนาว ฉันใช้ Samsung Galaxy A12 อยู่เนาะ แต่ฉันอยากใช้ vivo V20 Pro มากกว่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นเครือข่ายมัน 5G อะ แต่อันนี้มัน 4G หมายเลขโทรศัพท์ฉันไม่บอก จริงๆอะนะไม่บอกทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าถ้าบอกอะแย่มาก อ่ะ อย่างนี้ก็แบบจบ ก็เป็นกันบ้างค่ะ จากที่เราวันนี้มันสำรวจแมวแล้วสำรวจดีคลิปหน้าเราจะกลับบ๊ายบาย